สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวผ้าทอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าถุงนะคะที่ทอเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่อนกลางนะคะ ที่จะเป็นลวดลายนะคะ เป็นลวดลายที่แม่ทอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าถ้าทอเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตั้งแต่ท่อนปลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่อนปลายนะคะ เราต้องทอแยกนะคะ อันนี้ชิ้นแรกนะคะ ท่อนปลายนะคะ ชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นท่อนกลางนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะถ้าภาษาปากยอนะคะเขาก็จะเรียกว่าลายสี่กี่บีนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นด้านบนนะคะ แล้วก็จะเอามาประกอบกันแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสามชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นด้านล่างนะคะ ชิ้นที่สองค่ะ เราจะเอาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามค่ะ จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ